นะครับ มากับน้องคนหนึ่ง ถ้าใครติดตาม โอ้ มันจะดีบ่พี่เอ้ย ครับผม โอ้ ขอบคุณหลายๆครับ ผมมีน้องอยู่คนหนึ่ง ถ้าใครติดตามผลงานพวกเราจะรู้ว่าเขาคือใครนะครับผม เด็กคนนี้ไม่ธรรมดา เขาทะลุถุงยางมาเกิด <laughs> มันเก่ง น้องก็เก่ง น้องก็เก่งนะฮะ ได้เงินเดือนทุกเดือนแหละ เงินเดือนคนพิการเอาไปจุนเจือครอบครัว พ่อก็แก่แม่ก็แก่นะฮะ แต่ก่อนไม่ใช่ญาติพี่น้องอะไร แต่ว่าเวลาเดือดร้อนผมจะคอย support บ้านเขาตลอด โดนยกหม้อไฟเกือบทุกเดือนน่ะ ผมก็คอยจ่ายให้ ทุกวันนี้มางานกับผม ไม่ต้องโดนยกหม้อไฟแล้ว ซื้อเทียนพรรษาเล่มบักใหญ่ให้ไปจุดยาวๆไปเลยนะครับ อ้าว ทุกวันนี้ได้ทิปจากหน้าเวทีนี่แหละไปจุนเจือครอบครัวฮะ ขอเสียงให้กับประสิทธิโชค
เธอชนะเดจะมาลวกขายนึกบังนึกบงต้องสั่น สั่นสำรอยนึกวีแซลมอนกูสวิงอีออนกูสมอน
แล้วแรงกว่านี้หน่อยลูกแค่หน่อย
แต่ข่าวที่ชอบเลี้ยงแมวแต่ไอ้กินแมวที่ชอบเปล่า แต่ผมคนตัวสั้นแต่หอมบอสั้นหอมผมยาว
เด็กอยู่เยอะมาหำสั้นหำยาว พูดมาร้องไงได้ร้องได้เต็มปาก เก่งจริงๆเลยนะ อันนิดเดียว ตอนจะเยี่ยวก็หาไม่เห็น อันนิดเดียว เก่งจริงๆเลยนะ อันนิดเดียว เก็บไว้เยี่ยวยังดีสักกว่า สวัสดีพี่ๆเข้าไปลูก ชื่ออะไรครับ
เกิด
ชื่อเกอร์ แต่ FC เรียกประสิทธิโชค ทำไมตัวเล็กๆ ทำไมตัวเล็ก ทำไมเสียงใหญ่จังเลย
เพราะว่าคนเสียงใหญ่หำจะใหญ่
ไม่เชื่อหรอก คนเสียงใหญ่ยังสิพูดไป เอ้า ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ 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 เฮ้ย 20 บาทยังเด้าแรงขนาดนี้อ่ะ โอ้นี่แบงค์ร้อยพี่ ขอบคุณครับ
ให้น้องให้น้องให้น้อง
อ๋อ ให้น้องเหรอ ไม่รู้เห็นแบงค์ร้อยไม่ได้ อะไรนะลูก โอ้ย ว่าให้ติ๊บอย่างเดียว มาขอจับหำเขาเฉย เอาเป่าเป็นจริงไหมเนี่ย ลองดิ โอ้โหเห็นไหม เล็กสั้นดันปวดนะรุ่นเนี้ยเอา มา ขออนุญาตปรับเปลี่ยนเข้าสู่โหมดหมอลำครับพี่น้องครับ ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาได้แล้ว ถือว่าเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีสานครับผมกลอนลำนี้เป็นกลอนลำตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนานมาแล้ว เป็นของคุณพ่อรุ่งฟ้าอุราชัยเด็กๆรุ่นใหม่อาจจะยังไม่เคยฟังกันวันนี้นำมาประยุกต์ร้องลำให้ฟังใหม่ในเวอร์ชันของหมอลำหำแหลมทิดแอมบอกคนชั่ว ชื่อกลอนลำว่า ขุนแผนเดินก่อน เจ้าหมอแค้นเจ้า ฮึบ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 โอ้เอวดี มึงเห็นอย่างเดียวเนี่ยฮึคือบอกเป่าแค้น ไป เนี่ยน้องสาวละผู้ละผู้คำนางคำคำนางกันพันมาแล้วสิออกก็เสียก็เลยก็บอกละจังว่าผู้นี้พอสิแกงเหียนแขนนิ้ว คำนางก็จังว่าน้อลาแล้วละพอไปละวีบนละวีละบนละวีบนละวีบนละวีบนเชิญเอาพวกพี่น้องผู้เต่าผู้จองเมืองเอานี่ละเด้อผู้เด้อละจะสิขันเอาที่เบียจะรับจะมีจะคนกับไปกันตามสุดหลายเรื่องคำนางผู้เขียนเหนือใจเมื่อจะเป็นนักวิสัยที่คนอีสานที่สงราคาขาจากไปลำเรื่องแข่งขันเทื่อนึงนั้นไปลำแข่งเล่าเวียนก็เสียอารมณ์ก็บอกว่าต้องไปขอละพ่อหน่อยเขาแถมให้ในกันนี้กันในพ่อในพันในกันในคำกะใดก็ไปก็แบ่งมือสองพวกพี่น้องโอ้ยพี่น้องก็บอกว่าเนื้อบอกว่าใจกับไฟบอกมีทอก็จะพอจะลำเรื่องพอจะลำโอ้ อาจจะใหญ่จากบ้านจากมาไปกันในกินในกันในคนในกันในโง่มาหาทางในแถวบ้านนาเจ้าจนเล่าเท่าในคนในขอในแขวลำต่อไปกระจดยังในผู้การผู้แก้มแม่พิงทุกสิ่งเล่าผู้เก่าผู้เก่าน้ำถูกก็จะได้ไปนี่แห่งนี้คนละตาคนหลายตาว่าเอากันกันที่กลับขึ้นมาหาเมียยันหลายเดียยันเอาเป็นบัวแล้วตีน้ำพี่ไทยเดือดสักเลื่อนเลื่อนเลื่อนน้ำตาดังไหลน้องเลี้ยวว่าเท่าที่เราเท่าเดียงกระดิ่งน้ำนองสอนน้ำอยู่เสมอในใจในทั้งหัวละวันมองผมสูงผมได้แค่และน้ำกำก็ต้องสีมองสีมองความทุกข์สุขอันนี้ทั้งสิ้นอาจจะเป็นไม่ได้บาทางเป็นไม่ได้บาทาง หนาวหนาว มันหนาววันนี้มันหนาว เอารับสิ่งรับยาครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นนิทานพ่อ เผ่าสาเผ่าสวน เรื่องราวระหว่างชายแก่กับหญิงสาวแม่ไม้จะเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้ ฟังเธอละฟังเรื่องคำขันฟังเธอละฟังเรื่องคำขันเพื่อเป็นกรลำนี้เพื่อเปิดหน้าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเรื่องมันเรื่องเราเสียจริงๆเรื่องผู้ชายผู้หญิงจะได้รู้เรื่องเราดังงูแรงปัญหาของใครจะแรงปัญหาของใครจะแรงไม่ใช่เรื่องแต่งละพอมีจริงๆละไม่ใช่เรื่องแต่งพอมีจริงๆยาสีทับช่วยนิ่งขอโทษผู้หญิงละเพิ่นไว้สากลขอเป็นทางเรียกอ่อนก่อนที่ฟังเรื่องยาทีผู้แต่งก่อนมันเป็นเรื่องสะท้อนให้เห็นว่าความว่าผู้หญิงกับชายเป็นผู้ใดมันแล้วมาฟังกันเดี๋ยวนี้2 3 นาที4 6อาจารย์ผมสีล่ำกลางกลางพอเขาคุณบอกพี่มาฟังเรื่องพอใจสาเราเมื่อนะสู้มือก็พักพริกพักพายมีหลายแนวในสวนเพื่อบักเขือคำว่าบ่ตัดยาสักวันนานพักชีนั้นเราผักบัวรักษาคุ้ยสาลัวรักษาคนผู้นั้นมาเอาแล้วก็เป็นลักลอยกันว่าสาวแม่ห้างอยากมาจากบ้านหัวหน้ามาหอดสวนแว่ว่าลักบักแดงเอาซ้ำบักเขือน้ำดาบัดนั้นเก็บเอาละนอใส่กระตาพ่อใจสาตัวพ่อสิเอาเรื่องพ่อให้หนีเอาแค่กาเดี๋ยวนี้เพื่อนพ่อกำนันสาวแม่มาสีมาบอกว่าย่อมเร็วคอยพ่อไปน้ำเหนียวไอ้คนมาสีสาพ่อนี่สาอย่าเถิดถึงเหนียวก็พ่อไปละคันจังสันกะไปพ่อใหญ่นอนน้ำพ่อไปเฮือกำนันกะสร้างนอนเรากันไป ผู้สาวมาหมอแค้นบ่ มาเงี้ยวหมอแค้นบ่ หมอเอวโชว์ไปลูกฮึบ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  สุนีอ่านกินเด็กหน่อย เอ้ย หมอแค้นเขินหมดแล้ว พอยี่ฟ้าเอาสาจมว่ามือถึงแล้วลงมาแล้วก็เอาแค่ไปเพราะเมื่อลงแล้วย่างง่ายมาจะพอไปใส่เขาในสวนตามเคยพอใหญ่สาเบิดความเบาตกลงเอาคือความนี้สาเตแล้วพอใหญ่สาเตแล้วพอใหญ่พอใหญ่สาปากก็ได้ตายแล้วอยากพอยังจังเลี้ยวหลังเลี้ยวมาเห็นมาละนอมาเป็นบางยังคือเถียงละนอเกือบพอได้ละลืมไปแล้วก็ตั้งจมปากกาจังว่าพ่อมือหนามันมาอีกอีตายเวลาพอใหญ่สาเดี๋ยวเห็นสังหัวโอ้ยานพ่อมันตรงนั้นไปเบาเอาผ้าไหมดอกคือเก่ามีแต่ว่าเก็บเอาเก็บเอาเก็บเอาต้องถึงเสียงแล้วก็พ่อว่าเศร้าเดียวพ่อใหญ่บ่ไหว ปล่อยงูโชว์ไปที่ลูกปล่อยงูโชว์ไป งูโชว์ปล่อยละปล่อยงูโชว์ครับผมตัวนี้ไม่ใช่ตกอ่างธรรมดาตกอ่างแค่ฉกหรือเปล่าจะฉกหรือเปล่าออกมาแล้วฉกหรือเปล่าลูกฉกไหมฉกฉกหรือเปล่าหรือจะ ไอเวน ไอ้รู้ทำเลยไม่ได้ คนบ้าเลยไปจับงูพันขาตัวเองเอ้ย บ่มีแห้งสีไหมเจ้าเอาเลยบ่ต้องห่วงเอาเลยบ่ต้องห่วงละสาวแม่ห้างแม่ดวงมาเก็บเอาน้องละมันละสุดมือบอกพอสัมมาสัมเจ้าของนั้นละนาคนเฮานี่นาละนาละคนเฮานี่ละจำไว้แน่ละคันไผ่บ่ฮู้ละมาดูคันไหวแนวนี้แค่แขนอย่างนี้คิดเอาเด้อคิดเอาเด้อ กลับจากแนวรบมาพบวันคืนกองน้ำก็เดินเข้าประตูวิวาหัวใจทหารชายแดนถิ่นชาติเปรียบคนฟ้าผ่าลงละกลางใจและไม่เคยคิดว่า ว่าวันที่กลับน้องจะเตรียมต้อนรับด้วยความโหดร้ายจัดงานเลี้ยงน้องเตรียมฉลองชัยแล้วคืนนี้ไปเป็นเกียรติในงานชุดนั่งกลางคืนสะอื้นในอก ยอม ยอม ยอมแล้ว โอ้ สุดยอดเลย ถึงนั่งกลางคืนและสะอื้นในอกน้ำตาไหลตกท่วมอกท่ามกลางสู้ศึกชายแดนหลายปีเนิ่นนานคนมาแบกงานไม่เคยแพ้ใครสนามรบชายแดนกันพันปืนพี่ยังอยากยืนไม่เกรงกาไหนปราบมาทั่วทิศของศึกของไทยไม่เคยพ่ายใครในแดนสงครามแต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่ มันโดนตัวไหนมา โคตรฟิตเลย เล่นตั้งแต่เพลงแรก แต่แล้วทำไมสนามใจรักพี่รักมาคืนพี่ต้องมีความน้ำค่าศึกหัวใจแสนแสนคุกคามผมมือที่สามเย่งชิงรักไปเดี๋ยวมองสองมือที่ป้องกันชาติจะไม่บางอาจป้องกันหัวใจทางสงครามจริงพี่เคยมีชัยแต่สงครามใจพี่ชายยับเยินกระสุนปืนกลที่ทนสู้ได้ แก้ไขลืมพี่ก็สุดเกินกำลังน้ำตาสุดพาวันเชิญคงไม่กล้าเดินเธออยากยินยอม ให้สูบเถิดน้อง เถิดน้องวันที่หลอมจึงใจทหารไทยผู้นี้ที่ได้แพ้บ่าขนาดรักนั้นให้ย้อยยงคงข่าวส่งทางใจของเขา แค่ดอกเขา บ่มีเพื่อ แม่ห้างแม่ห้า